ผมสุรชัยอังคณาสายัน ท่านพันตำรวจเอกสุรพลวิเศษมงคลชัย คุณวิทยาธร
อสัมพินพงศ์
อสัมพินพงศ์นะครับ เป็นคณะญาติธรรม วันนี้วันที่ 1 วันศุกร์ที่ 1 พฤศจิกายน พ.ศ. 2567 ณ อุทยานสมเด็จองค์ปฐมเลาขวัญ พวกเรามีความยินดีเชิญชวน ให้ท่านทั้งหลายได้เป็นผู้ มีส่วนแห่งบุญด้วยการอนุโมทนาบุญ และเป็นเจ้าของบุญร่วมกันในการถวายพระบรมสารีริกธาตุ เป็นงานถวายพระบรมสารีริกธาตุที่ วัดถ้ำ 07 อำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อประดิษฐานไว้ ที่ศาลานะครับ ประกอบกุศลของทางวัด
ศาลาสวดมนต์ของวัด
ของวัด ซึ่งเป็น วิหารแห่งเดียวของวัดนี้ครับ ไม่มีวิหารอื่นครับ ก็จะได้ให้เป็นที่สักการะแก่มนุษย์และเทวดาต่อไปในพื้นที่ตรงนั้น ซึ่งเป็นชุมชนชาว ตะเข็บป่านะครับ ซึ่ง ออกแบบมาเป็นแบบนี้เพื่อให้ผู้คนได้มองเห็นได้ สามารถชมพระบรมสารีริกธาตุที่อยู่ในนี้ได้ ซึ่ง พระบรมสารีริกธาตุที่ประดิษฐานนี้ จะอยู่ในพานเงินชุบทองคำติดอยู่ไว้ในโถเบญจโถอะคริลิก นะครับโถอะคริลิก นะครับ ครับ ซึ่งเดี๋ยวจะแบ่งพระบรมสารีริกธาตุใส่เพิ่มเติมนะครับ อันนี้ใส่ไว้ โดยคุณพรเทพสุขสรานจิตและญาตินะครับ ซึ่งเป็นผู้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาร่วมบุญสำคัญในคราวนี้ ทั้งหมดนี้ก็จะปิดอย่างนี้นะครับ แล้วก็ประดิษฐานในครอบนะครับ ในครอบนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ครับครอบกระจกนี้นะครับ อีกทีหนึ่งเพื่อประดิษฐานตั้งไว้ที่ศาลานะครับ ตรงบริเวณ
ศาลาสวดมนต์
ครับศาลา
วัดถ้ำ 07 ศรีสวัสดิ์กาญจนบุรี
ครับ
และในโอกาสนี้ก็คณะคนสร้างพระที่อุทยานสมเด็จองค์ปฐมเมืองแก้วเลาขวัญ
ครับ
ก็ขออนุญาตถือโอกาสร่วมบุญใหญ่ครั้งนี้
ครับ
โดยถวายกำไลหยกของสมเด็จพุทธจารย์โตที่ทำถวายพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ 5 เป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา
ครับ
ล้อมพระเจดีย์พระอบทองคำในชั้นอีกชั้นหนึ่ง ซึ่งทีแรกก็เกรงว่าจะเข้ากันไม่ได้พอก่อนว่าพอดีเลย
ครับ
และสร้างความสวยงามมากมายให้แก่ผู้พบเห็นเกิดปีติโสสงองค์ศรัทธาในพุทธศาสนา
ครับ
ให้งดงามมั่นคงแข็งแรง
ครับ
และพร้อมด้วยที่เราจะ มอบถวายบูชาด้วย พระบรมสารีริกธาตุในส่วนที่เป็นเจ้าคุณสมเด็จพระยานโต เข้าใจว่าสมเด็จพระยานโตพรหมรังสีท่านนำเป็นผู้นำมาเสด็จมาโดยปาฏิหาริย์ซึ่งคิดว่าจะหาไม่ได้แล้ว เป็นพระธาตุส่วนที่เจ้าพระคุณสมเด็จพระยานโตท่านนำประดับในและเป็นรัตนชาติบูชาสมเด็จองค์ปฐม ในสมัยยุคนั้นซึ่งจะเห็นพบอยู่ ตาม พระพุทธปฏิมากรโดยเฉพาะมีพุทธปฏิมากรพิมพ์สมเด็จองค์ปฐมที่เจ้าคุณสมเด็จพระยานโตท่านสร้างด้วยและจะมีการนำพระชาติส่วนนี้ไปประดับใน เป็นองค์ส่วนหนึ่งให้งดงามแก่สมเด็จองค์ปฐมที่พระปฏิมากรที่ท่านสร้างด้วยวันนี้ก็ได้ท่านมาเกิดปาฏิหาริย์ก็ขอมีส่วนร่วมในครั้งนี้ด้วยขอท่านทั้งหลายจงโมทนามีบุญเท่ากันทุกอย่างสาธุสาธุ
สาธุสาธุ งานนี้ได้รับความสนับสนุน ด้วยความศรัทธาอย่างยิ่ง ที่โถนี้เป็นโถอะคริลิกที่จัดซื้อมา นานแล้วนะครับด้วยความตั้งใจจะถวายงานที่วัดถ้ำ07นี้หลายปีแล้วปีนี้เป็นปีที่สบโอกาสจะถวายในโอกาส วันทอดกฐินคือ15 พฤศจิกายน 2567 ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของฤดูกาลกฐิน นะครับเพื่อจะให้สาธุชนที่ไปร่วมบุญได้มีโอกาส ร่วมเป็นเจ้าภาพกัน ซึ่งอันนี้เป็นการประดับเพชรนะครับ ที่อะคริลิกทีหนึ่งโดยคุณ AK นะครับร้าน AK Jewelry ประดับเพชร 2,000 เม็ดครับฟรีโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายพร้อมทั้งมอบถวาย เศษหินหยกต่างๆนี่เป็นพุทธบูชาในนี้ด้วยเศษหินมรกตนะครับ แล้วก็ส่วนการปิดทองนี้ปิดทองโดยคุณรณกร ซาตาไนนะครับที่บ้านอยู่ที่ปทุมธานีเป็นจิตอาสาปิดทองให้ฟรีครับปิดทองให้ฟรี ครับส่วนตู้นี้ ได้รับความเมตตาจากพระคุณเจ้า วัด หลวงพ่อสดธรรมกายารามให้ผาติกรรมของวัด ที่มีไว้สำหรับครอบพระ ซึ่งเป็นพระของขวัญให้กับท่านเจ้าภาพบุญใหญ่ๆสำคัญสำคัญท่านเมตตาแบ่งกรอบนี้ให้ก็ไม่ทราบว่าแหล่งผลิตอยู่ที่ไหนนะครับแหล่งแบ่งสร้าง ก็ถือว่าเป็นความสมบูรณ์ นะครับแล้วก็รวมทั้งการประดับนี้นะครับก็ประดับ โดยหยกและพระบรมสารีริกธาตุที่เสด็จมายังท่านผู้กำกับ ทำประดับโดย คุณวิทยาธรนี่นะครับเพิ่งเสร็จไปเมื่อสักครู่นี้เองครับ เป็นแม่งานสำคัญทั้ง4ดอกเลยครับ ครับ ครับขอให้ทุกท่านครับ
สาธุสาธุครับ
แล้วก็ขอให้ทุกท่านมีส่วนแห่งบุญนี้ทุกประการนะครับขอทุก
สาธุสาธุสาธุ
แล้วก็จะขอโอกาสนะครับ ให้คุณวิทยาธรได้ ใส่ รัตนชาติลงไปนะครับเป็นพุทธบูชา ครับ
อยู่ตรงนี้ด้วยเนี่ย
ครับใส่คุณวิทยาธรใส่เลยครับรัตนชาตินะครับ ทั้งสี่อันครับ4
4 เม็ดเลยครับ
เม็ดเลยแทนทุกท่านนะครับทุกท่านให้ใส่ในนี้จะดีกว่านะครับเพราะว่าอันนี้เดี๋ยวจะใส่พระธาตุอีกครับ
ข้างๆเนี่ย
ครับครับอันนั้นองค์ใหญ่ใส่ข้างนอกสี่ทิศเลยครับสี่ทิศเลย สี่ทิศนี้ก็ได้ครับสี่ทิศ ครับแล้วก็
แบบนี้ครับ
ครับครับสี่ทิศครับครับสี่ทิศครับ วางก็ได้ครับจะมือวางก็ได้จะแม่นกว่าครับ ครับครับครับ
โอกาสนี้ก็จะถวาย
แล้วก็นี่ครับอันนี้ใส่ไปในนี้เลยครับ
หยกมณีแดง
เม็ดเล็กครับครับสีเขียวหรือสีแดงก็ได้นะครับหนึ่งองค์ อ้าวแล้วก็
เลยนะครับ
ใส่รัตนชาตินะครับเป็น พลอยครับสีเขียวใส พลอยแท้สีเขียวใสเป็นพุทธบูชานะครับ เดี๋ยวก็จะไปเปิดโอกาสให้ทางพระคุณเจ้าชาลีอภิปัญโยนะครับ วัดท่านเจ้าวาด วัดดอนประดู่อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี ได้ มีโอกาสบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ นะในงานนี้ด้วยนะครับ
ขอโอกาสถวายมณีแดงหยกแดง ให้เป็น อานุภาพในทางที่ให้เกิดอายุวัฒนะ กำจัดทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บของทุกท่านที่มาสักการะบูชา
สาธุครับ
ซึ่งโบราณถือว่าเป็นมณีแดงที่ได้ล่ำลือกันมาก็คือหยกแดงนี่เองเพราะอีกไม่นานก็จะกลายเป็นทับทิมอีกหลายล้านปี
ครับ
เพราะฉะนั้นในโอกาสนี้ขอร่วมเป็นบุญเป็นกุศลเพื่อให้ทุกท่านจะได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงให้มีอายุวัฒนะตามอายุขัยสาธุสาธุสาธุ
สาธุขอทุกท่านเป็นภาคีแห่งบุญทุกประการนะครับจะถวาย ใน วันที่15พฤศจิกายนนะครับ2567นี้นะครับ ที่วัดถ้ำ07นะครับ อำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีครับ ในพิธีกฐินด้วยนะครับ